ศึกเลือกตั้งอเมริกามีผลต่อทองคำและหุ้น ตอนนี้ผลคะแนนการเลือกตั้งนะครับของอเมริกานะครับสดๆนะครับ ก็คือโจไบเดนสองร้อยหกสิบสี่คะแนน ส่วนทรัมป์สองร้อยสิบสี่คะแนนนะครับ ก็รอผลการนับคะแนนจากการเลือกตั้งทางไปรษณีย์นะครับ อีกแค่หกคะแนนนะครับ โจไบเดนก็ชนะทรัมป์นะครับ ปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วครับ ทั้งหุ้นทั้งทองนะขึ้นตามกันไปหมดเลยครับ ตอนนี้หุ้นไทยก็ได้อานิสงส์นะครับ บวกขึ้นไปนะครับ แล้วก็ทองคำนะครับก็ขึ้นไปด้วยกับหุ้นนะครับ ปกติเขาจะสวนทางกันนะครับ ปรากฏการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นมาครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อตอนช่วงโควิดใหม่ๆนะครับ ทองกับหุ้นขึ้นไปด้วยกัน ใครที่ลงทุนในทองคำและหุ้นก็ต้องวางแผนรองรับความเสี่ยงให้ดีนะครับ ประชาชนก็เริ่มออกมาประท้วงผลการนับคะแนนนะครับ ซึ่งคาดว่าผลการนับคะแนนทางไปรษณีย์จะมีการโกงการเลือกตั้งนะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ